ไม่แจ๋ไม่แจ๋มาจะได้ไม่ต้องตัดตรงนี้อะเดี๋ยว
ตัดต้องตัดตรงนั้น
ไปยังวัดพวกมาก่อน
เพราะว่ามันในนั้น
แล้วไป
นะครับวันนี้ก็เราจะมา ตัดผมให้บ่าวชาลิฟ
ที่ข้างๆที่ก็คอยเล่มปลายขึ้นบน
นะครับนี่ครับมี สมาชิกให้กำลังใจเยอะแยะน้องข้าวหอม นะครับ
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วก็มากินพิซซ่ากับพวกเรา
นี่ครับ เรามาจะตัดผมให้บ่าวชาลิฟ นี่นะครับ เราได้ต้องมัดจุกอ่ะ
ตัดแต่ข้าง
หนูว่าตัดตรงไหนก็ตัดหนึ่ง
เนี่ยตัดข้างๆแต่ผมมันยาวของกู
หนูว่าตัดสักกี่เน
skinhead แบบไหน
จะกินนี่
แบบไหน
ตึงวนมานี้เห็นแต่โคไม่โคเห็นแต่หน้า
บ่าวจอบไม่ลูก
หัวผมก็คือหน้าออกเลยของบ่าวอัน
บ่าวจอบไม่ลูก
ตอบ
จอบครับ
ตอบครับ
นี่นะครับนี่ผู้ให้กำลังใจนี่
สู้ แบบนี้
นี่น้องข้าวหอมบอกสู้
เดี๋ยวแบบนี้สู้ตาย เร็ว
นี่นะครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอาแล้วนะคะ
หอมดิ
เดี๋ยว
นี่นะครับ นิ่งมากนะครับนี่ นี่นะครับ
โอ้โห
จักรจี้เหรอเบา
โดนหู
เบาเป็นอะไรจักรจี้เหรอ
โดนหู
อู้กาดทำไมวะ เบาไหนเป็นอะไร
ส่งแอดซา
นี่นะครับ
โอ้โห ผม
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไว้ไหนเบาอยู่ไว้ไหน อู้กาดนะบอกไว้ก่อน นี่ตัดผมเด็กนะครับตัดผมเด็กตัดเองเลยนะครับในยุคโควิดนี้ นี่นะครับ บ่าวหลุดซึกมือมั้งบ่าว
ตึก
ดีไหม
ดี
ขั้นไหม
ไม่กัน
ไม่กันที่นะเอากดป๊อกแป๊กไปบ้างนี่กดป๊อกแป๊กไปบ้างกดไปบ้าง นี่เสื้อคลุมผลิตเองนะครับ นี่เสื้อคลุมป๊อกแป๊ก
เองจ้า
นี่เห็นไหมครับเสื้อคลุมป๊อกแป๊กนี่ คนตัดก็สบายใจนะครับนั่งเล่นป๊อกแป๊กไปบาง คนเชียร์ก็สบายใจครับ เบาจับป๊อกแป๊กเลยเบา ป๊อกแป๊กไปบ้างนี่เอาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นี่นะครับก็เล่นป๊อกแป๊กไปฟังนะครับนี่บีบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ไหนอ่ะ
นะครับ
ต้องตัดข้างบนนะคิดไหมนะวะ
นี่เห็นไหม
ไม่ต้องตัด
นี่นะครับ
ค่อยวันหวีผมดีๆได้หวีผมดีๆ
ใช้ป๊อกแป๊กนะครับ นี่ใช้ป๊อกแป๊กในการ ทำเป็นก็เรียกอะไรนี่ผ้าคลุมอะไรวะ
บากลุ่มบม
ผ้าคลุมผมเห็นไหมครับนี่
อยู่นิ่งๆ
โยแดงๆบ้าโยแดงๆอย่าไปยกน้องเดี๋ยวอูกาด โยแดงๆโยแดงๆ
เอาค่ะ
นี่โยแดง
เป็นดานเนี่ย
ๆนี่นี่นี่นะครับนี่มีคนโทรมาด้วยนะครับนี่หมาม่าก็โทรมาด้วยนะครับนี่แม่โทรมาจากภูเก็ตนะครับ โอ้โหคนนี้ สุดยอด นี่นะครับนี่ DIY นะครับนี่ DIY นี่ชุดคุม
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นะครับชุดคุม นี่นะครับ
น้องจุก
ก้มแม่มาม่าได้ไหม
ไม่รู้ทรงอะไรเห็นบอกว่าทรงทหาร
ก้มก้ม เบาก้มอันนั้นเงยลูก
นี่กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ นี่นะครับนี่ น้าสาวมาควบคุมนะครับน้าสาวมาควบคุมนะครับนี่ก็เรียกอะไรอันนี้ถ้าเป็นผ้าเลยนะ
บาอม
ไม่จ่ายผ้าอุ้มเลย
บากลมบา
ผ้าคลุมตัดผมนะครับ DIY นะครับนี่เด็กเล่นไปฟังนะครับเพื่อไม่ให้เขา
ก้มก้มก่อนลูก
กระดุกกระดิกนะครับเขาก็ได้บีบป๊อกแป๊กนี่เห็นไหมครับนี่เขาบีบป๊อกแป๊กอยู่นะครับนี่ คือทำให้เขามีความสุขเลยนะครับ นี่นะครับ พอดีถ่ายกลางแจ้งนะครับอาจจะมีเสียง ดังบ้างกราบขอไปสมาชิกทุกท่านนะครับ นี่นะครับ นี่ก็นี่น้องชาลิฟนะครับเดี๋ยวอนาคตก็จะน่าจะสร้างช่อง YouTube ด้วยนะครับนี่ครับ บ้าวยิ้มกับป้าป้าก่อน
ไหนนะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว เบาได้ละไหมเอาเลยดี ข้างหน้าตะกี้แต่นี่ข้างหน้าไหลผมนี่
เดี๋ยวเลย
ไม่รู้ว่าจะช่างช่องอะไรดี
มากลมลูก
กอมเบา
ไม่รู้
นี่นะครับชุด DIY นี่นะครับใช้ผ้าคลุมแบบนี้เด็กอยู่นิ่งเลยนะครับนิ่งกิ๊กเลยนะครับเพราะว่าสนใจไป กดป๊อกแป๊กอยู่นะครับนี่มัวแต่ไปนั่งกดป๊อกแป๊กอยู่นะครับก็เลย
ไม่รู้
นิ่งๆเลยครับนิ่งๆเลย นี่นะครับ
อยู่นิ่งๆนิ่งๆ
อู้ก้านหรือไม่ อู้ก้านหรือไม่เบา
โอกาแล้ว
โอ้ก้านแล้ว โอ้การหรือไม่ไม่ดีนะได้ยินเลยไหมนี่ได้ยินเลยไหม
แต่เดียว
ถ้าได้ยินเลยแสดงว่าไม่กัดที่อ่ะ นี่นะครับก็มือ ก็กดไปพังนะครับนี่ครับ นี่นะครับมือก็กดไปพัง มือก็เล่นไปพังนะครับมือก็เล่นไปพัง นะครับ นี่ กองเชียร์ก็เล่นด้วยนะครับ
ได้แล้ว
นี่
เอาออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัดตี
แล้วก็ไปด้านนี้ต่อ
ตัดมันโกโก้เลย หวีผมยัง
มีแล้ว
โอเคไหมรอบนี้ผม
ฮะไม่โอเค
โอเคไหมรอบนี้
โอเคสวยกว่าเดิม
หรือว่าจะเอาหัวล้านเหมือนรอบที่แล้ว
ไม่เอาแล้ว
นี่นะครับไอ้คนเล่นคน
สู้ๆนะครับ
นี่นะครับกองเชียร์นี่พี่โบ๊ทก็เพิ่งตัดนะครับพี่โบ๊ท
อยู่นิ่งๆ
นี่นะครับทรงอะไรก็ไม่รู้เลยครับนี่พี่โบ๊ทก็เพิ่งตัดนะครับนี่
อย่ากระดิกการ
ย่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ทรงทหารบ่าวว่าทรงทหาร
ผมยาวมากเลยเนาะมาเนาะ
นี่ครับ นี่นะครับ
มาเลยเป็นผมตรงนอ
นี่นะครับนี่นะครับ
ของก็ผมหยิก
บ่าวอยู่นิ่งๆโลกแต่เดียว
แล้วก็ถอด
ข้างหน้านี่ข้างหน้าฐานนี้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 ฐานควายเบา
เลย
ฐานควายเบา
มาไหนนะนี่
อะไรมุมมันเลยมุมมันเลยถ้ามันยาว ไม่รู้มันนะยาวไหมตัวนั้น
ไม่ไรผมมัน
นี่นะครับหมาม่าอย่าก้มเยอะครับหมาม่าอย่าก้มเยอะ ถ้าหมาม่าก้มเยอะก็นมหุกได้นะครับ
หนัก
นะครับกลัวก็คือที่ถ่ายแบบนี้เพราะกลัวนมในช่างหกใส่เด็กนะครับ
นะ แต่ให้น้องเลย
<laughs> นี่
แต่ให้น้อง
เอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ได้ยินเลยไหมนี่ตอนนี้ได้ยินไหมเบา
ได้ยิน
ๆได้นะ
ถ้าได้ยินแสดงว่าอู้ยังมีเลยนะ
ได้ได้นะไม่ต้องตัดข้อไปนะ
เอาทำอันนี้ออกเลย
ไอ้ยอดรอบนี้รอดทุด
โอเคนะครับ
เดี๋ยว